สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้ามาแบ่งปันนะคะ คลิปนี้จะเป็นสองตัวบนล่างเน้นบนนะคะ พี่น้องจ๋าส่วน สี่ชุดวัดใจแอดลงให้แล้วเด้อใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ส่วนเลขธูปแอดจะลงให้ในเฟซเด้อพี่น้องจ๋า ใครอยากได้ก็เข้าไปติดตามนะคะ ทางเฟซเนาะ อ่า นู๋นิปุณณ์นะคะ ช่องก็คือนู๋นิปุณณ์นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าไปติดตามรับชมกันได้เนาะ เผื่อแอดจุดและแอดจะโพสต์ลงใน อ่า เฟซให้นะคะ ส่วนรัฐบาลไทยวันนี้นะคะ สองตัวบนล่างเน้นบนนะคะ มีตัวไหนบ้างมาลุ้นกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ สำหรับนะคะ สองตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ชุดเน้นนะคะ ก็จะมี แปดสี่ แปดห้า แปดหก นะคะ แปดหกกับหัวเป็น แปดเก้า ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ส่วนชุดรองนะคะ ชุดรองก็จะมี หกเก้า หนึ่งหก สองหนึ่ง นะคะ หนึ่งหกกับหัวเป็น หนึ่งเก้า ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า หรือใครชอบในชุดกันก็ลองพิจารณาดูนะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า